สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Lilifang Channel นะคะ เนื่องจากใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะคะ วันนี้ฟางมีสูตรแพนเค้กวันวาเลนไทน์นะคะ มาแจกให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ โดยส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมี เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรานำส่วนผสมทั้งหมดมาผสมกันเลยนะคะ ตัวเบสสีแดงที่ฟางจะใช้ในวันนี้นะคะ คือผงบีทรูทของยี่ห้อเคียนโกนะคะ ทุกคนสามารถสั่งซื้อได้ที่แอป Shopee ได้เลยค่ะ เราจะเปิดไฟเบาๆนะคะ ฟางจะทาน้ำมันมะพร้าวบนกระทะก่อน แป้งแพนเค้กของเราจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ คลิปหน้าอยากให้ฟางทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องฟางได้เหมือนเดิมเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ